พาชมโบราณวัตถุกว่า สองหมื่น ชิ้นสุดล้ำค่า ที่พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพ ภายในวัดสุทัศน์เทพวราราม วัดหลวงเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพกันค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่คณะหก ด้านในจะแบ่งเป็น ห้า โซนหลักด้วยกัน ประกอบด้วย โซนหนึ่ง ตำหนักที่ประทับ เป็นที่ประดิษฐานของพระรูปของสมเด็จพระสังฆราชแพ มีการจัดแสดงพระประวัติพร้อมจอทัชสกรีน สิ่งของเครื่องใช้ส่วนพระองค์ และงานพุทธศิลป์ฝีพระหัตถ์ค่ะ รวมถึงศิลปะวัตถุที่ได้รับถวายจากพระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสสำคัญต่างๆ และคอลเลกชันพระกิ่งสุดล้ำค่าให้ชมกัน โซนที่สอง หอพระกรรมฐาน ประดิษฐานพระพุทธรูปและปูชนียวัตถุสำคัญของวัด เช่นพระสุนทรีวารี พระนิรโลคันตราย และหลวงพ่อดำ โซนที่สาม หอไตร จัดแสดงตาลปัตรซึ่งเป็นของพระราชทานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า รวมทั้งย่ามและผ้ากราบ โซนที่สี่ กุฏิเรือนแถวทิศตะวันออก ห้องจัดแสดงเอกสารโบราณ ประกอบไปด้วยคัมภีร์โบราณ สมุดไทย พระไตรปิฎก พระนิพนธ์เทศนาและผ้าห่อคัมภีร์ค่ะ มาที่โซนสุดท้ายค่ะ คือกุฏิเรือนแถวทิศตะวันตก ห้องจัดแสดงเครื่องพุทธบูชา ประกอบด้วยเครื่องโต๊ะ เครื่องกระเบื้อง เครื่องมุก และที่ชา รวมทั้งมีการจัดแสดงการจัดเครื่องโต๊ะอย่างสยามที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า และการจัดแสดงการจัดชุดน้ำชารูปแบบต่างๆ มากกว่า สามร้อย ชุด ถ้าคุณรักประวัติศาสตร์ พุทธศิลป์ และวัตถุโบราณหายากต้องไม่พลาดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลยนะคะ เพราะที่นี่เปิดให้เข้าชมเฉพาะวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ค่าเข้าชมคนไทย ห้าสิบ บาท ต่างชาติ สองร้อย บาท ส่วนการเดินทางสามารถเดินทางได้ตามนี้เลยค่ะ